อนาล็อกเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยคมชัด ขาดขาดหายหาย ส่งข้อความก็ไม่ได้ ได้แต่พูดอย่างเดียว คราวนี้พอมาถึงยุคที่สองที่เรียกว่า สองจี อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงอ่ะอยากรู้ตามไปดูกันไป
อยากค่ะ อ๋อ สองจี เป็นแบบนี้นี่เอง หนูก็ยังเคยใช้เลยค่ะ
สองจี เนี่ยมันก็คือยุคที่สอง มันต่างกับยุคที่หนึ่งก็ตรงที่ว่ามันใช้ระบบดิจิทัลแทนอนาล็อก ระบบนี้เนี่ยเสียงมันคมชัดกว่า เสียงไม่ขาดหาย แล้วมันก็ส่งข้อความได้บ้าง แล้วก็ส่งรูปได้นิดหน่อย รูปร่างเล็กลงกว่า generation ที่หนึ่งเยอะเลยใช่ไหม
แล้ว สามจี กับ สี่จี นี่มันต่างกันยังไงเหรอคะ
ถ้างั้นเราเดินต่อไปอีกหน่อยดีไหม
นี่ค่ะ
อ่ะไป
ปะ
อ๋อ สามจี เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ มันก็เป็นอย่างนี้อะสิ เคยเห็นแล้วใช่ไหม หน้าตาเป็นอย่างนี้ โทรศัพท์สารุ่นที่สามหรือยุคที่สามเนี่ย ที่เรียกว่า สามจี เนี่ยนะ มันก็คือเอาไอ้โทรศัพท์ยุค สองจี ไปผสมกับคอมพิวเตอร์ เอาไอ้คอมพิวเตอร์ที่ปกติเนี่ย จะต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย เอามาบวกกับโทรศัพท์ เขาก็เลยเรียกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่เหมือนอย่างนี้ มันก็เลยทำงานในยุคที่สามนี้ นอกจากจะพูดโทรศัพท์ได้แล้ว มันก็สามารถที่จะส่งข้อความได้มากขึ้น ส่งข้อความยาวเป็นหน้าๆเลยได้ ขณะเดียวกันส่งรูป รูปภาพหลายๆรูปก็ได้ แล้วก็ส่งวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอได้ ยาวขึ้นอีกบางส่วน นั่นแหะเราเรียกว่า สามจี คราวนี้อยากรู้ว่า สี่จี เป็นไงยัง
อยากรู้แล้วค่ะ
อ้าว ถ้างั้นเราไปดูต่อตรงนั้นดีไหม
ค่ะ
นี่ไง สี่จี เห็นไหมล่ะ
อ้าว มันเหมือน สามจี เมื่อกี้เลยนี่คะ
หน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่ายุคที่สี่หรือ สี่จี เนี่ย เพียงแต่ว่าความเร็วเนี่ยมันจะเร็วกว่ายุคที่สาม และขณะเดียวกันมันสามารถจะส่ง Data ก็คือส่งข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือที่เขียน หรือภาพถ่าย หรือภาพวิดีโอได้เร็วกว่ายาวกว่า ชัดกว่าแค่นั้นเอง